ได้นะลูกนี่สตางค์
สวัสดีครับ
สตางค์อยู่ข้างพ่อจะไปไหน ไปไหนไม่ได้ลูกหนูอยู่นี่
อ๋อจะข้ามตรงนี้
หนูอยู่ข้างรถอย่างเดียวนะอย่าไปไหนนะ
ตีเลยพ่อตีเลย ตีเลย
ตังอ้อมมาทางนี้ลูก อ้อมมาลูกอ้อมมา
มาถ่ายตอนนี้ดูก่อน
เอากระโปรงถ่ายแล้ว
Or if you want to make sure it's safe, then you can walk a little bit further. คุมน้อง
สตางค์อยู่ข้างหลังแล้ว คัน ไม่รัวมากไม่รัวมาก ยังไม่เดินยังคันอยู่ สตางค์ระวังลูกระวังรถด้วย บังกล้องคนอื่นเขานี่ลูกมานี่